สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เคมีครูพี่อีทอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้ครับก็จะมีสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของค่า K ครับมาฝากนักเรียนทุกคนครับ จริงๆ ถ้าใครเคยเรียนเคมีจะรู้ว่าค่า K มีเยอะมากๆ วันนี้ครูจะยกตัวอย่างมาบางส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เค เอ ครับ ค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อนครับ เค บี ครับ ค่าคงที่การแตกตัวของเบสอ่อน มีค่า เค ดับเบิลยู ครับ คือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำ ค่า เค เอช พี ค่าคงที่ของการละลายนะครับ ค่า เค ซี ค่าคงที่ของความเข้มข้น ค่า เค พี ค่าคงที่ของความดันนะครับ อันนี้เป็นส่วนของค่า K ต่างๆ ที่เราอาจจะพบได้ในข้อสอบ นักเรียนต้องสามารถแยกให้ออกว่า K แต่ละตัวนั้นมีความสำคัญอย่างไร ลองกลับไปทบทวนนะครับ หากไม่เข้าใจยังไงติดตามได้ตามคลิปนี้ได้เลย แล้วมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ